Zombie Apocalypse.
ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวเกมซัมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับ ไม่รู้วันนี้หวัดดีเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้ว <laughs> เออ แต่เจอกันก็ต้องพูดงี้แหละ เออ ทุกคนจะได้จำผมได้นะครับ อ่า เราก็ยังเหลือการแข่งขันที่ค้างอยู่หนึ่งการแข่งขันนะครับ ซึ่งแรงเดี๋ยวผมจะไปตีให้ดูตอนเย็นๆมืดๆนะครับ ก็คือการแข่งขันที่เราจะเปิดสัตว์น้ำนะครับ ไม่ได้เปิดสัตว์น้ำดิได้การ์ดสัตว์น้ำโอ้มั่วไปหมดนะครับ ชื่อการแข่งขันว่า อ่านไม่ออก <laughs> เออ อะไรอ่ะ ยูเททรีอะไรสักอย่างนะครับ อ่ะปะโอ้ย ดูตัวดิ โคตรจะโหด กูเข้ามาผิดปะเนี่ย <laughs> ทำไมมันโหดอย่างเงี้ย โหดจะจัดเลยนะครับอืมแล้วกูจะเอาตัวไหนไปสู้เนี่ย มันมีกฎกติกาอะไรบ้างเปล่า ไม่มีนะครับ อ่า ไม่มีกติกาอะไรนะ ก็อ่ะโหดมาแล้วก็โหดกลับก็เท่านั้นเองครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ ผมก็จะเอาเป็น มันสามยกนะ เดี๋ยวเราต้องคัดสรรกันเฟ้นกันเอาซูเปอร์ซอรัสไปตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็เอาเอาน้ำที่แบบว่าดุหน่อยดุหน่อย งานนี้ต้องดุหน่อยนะครับ เอาสโตมาซูคัสไปตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็เอา ต้องพืชสองตัวเลยนะ อืมแล้วคราวหน้าไม่มีพืชแล้ววะ <laughs> คราวหน้าไม่มีพืชแล้วนะ โอ้โหเอ้ย แต่ตัวหลังมันไม่เก่งเท่าไหร่นะ ผมก็จะเอาเป็น หนึ่งในสองตัวนี้ต้องเลือกตัวใดตัวหนึ่งนะครับ เอาเป็นนี่ดีจ้ะ พาราโซโลโลปัสนะครับ เออ ลุย <laughs> พาราโซโลโลโลปัส <laughs> ใครเป็นคนตั้งชื่อวะ โอ้โห เรียกโคตรยาก มาเลย มาเลยผมไม่เคยเห็นนกตัวนี้เลยอะมันมีเขาด้วยอะ <laughs> อยากได้เหมือนกันนะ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 ผมจะป้องกันหนึ่งแล้วก็เก็บไว้หนึ่งแล้วกันนะ ต้องเริ่มเก็บสแต็กไว้มั่งนะครับ ทีแรกให้มันโจมตีไป ไม่เอาอะเข้าสองมันเยอะไปนะ เฮ้ยเปลี่ยนตัว แต่ไม่ต้องกลัวนะครับ <laughs> นั่นไงพอดีกัน <laughs> ทำอะไรบ่ได้ดอก น้องเอ้ย เอ้ย <laughs> อ่ะหนึ่ง หนึ่งก็พอมั้งเก็บไว้สองเลยนะครับ อืมเพราะเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนตัวมาอยู่ดีนะครับ เปลี่ยนไหม ไม่เปลี่ยนว่า ใจถึงจัดจัด ถ้าอย่างนี้ก็เสร็จเรานะครับ เก็บสแต็กเลยไป <laughs> ผมจะโจมตีเลยดีกว่ามันเหลือแค่หนึ่งเอง เออหนึ่ง สองสามสี่แล้วเก็บไว้สองนะครับ เสร็จโจร <laughs> เงียบเข้าให้มันไม่เลือกที่จะไม่ป้องกันด้วย โอเค <laughs> ไหนมีห้าแล้วสินะ เราก็พร้อมที่จะตายแล้วสินะ <laughs> ชิบหายโจมตีสี่เลย แงบก็ให้ผมกระเด็นนะครับ อืม โอเคมันเหลือหนึ่งนะ เราจำมาไว้นะครับ จะมาสู้ความใหญ่โตของเราได้ไง ไม่มีทาง โอ้เป็นโอ้โหเป็นพันเลยอะเลือด ไม่ไหวไม่ไหวประมาทไม่ได้เลยนะเนี่ยอุ้ย มันไม่เก็บไว้ป้องกันด้วยอะมันรู้ว่ามันต้องตายนะครับ เฮ้ย ไม่เคยเห็นตัวนี้มาก่อนเลยอะ <laughs> หัวสวยเหมือนกันนะชอบอะชอบหัวสวยนะครับ อืม เฮ้ยโจมตีห้า ตายผม เอื้อยักษ์ใหญ่ก็ล้มไปแล้วนะครับ อืมมา ตัวเรียกยากที่สุดแล้วนะครับ พาโลพาโลซาโลโลปัส <laughs> อะไรสักอย่างเนี่ยโจมตีมัน หนีกระแทกอย่างจังนะครับถึงขั้นจุกเลยทีเดียว ชนะไปแล้ว อ่าดีใจยังไงได้แชมป์โลก <laughs> เพิ่งจะยกแรกเองอะโด <laughs> ชิบหายแล้วทีนี้ ต้องขนฟาร์มเอาจริงมาใช้แล้วนะเนี่ยเฮ้ยแล้วเรา โหกินพืชน้อยจะจัด <laughs> ตายแล้วว่าผมจะเอาตัวนี้ไปนะครับแล้วก็เอา โหกินเนื้อก็ ประชากรกินเนื้อของผมก็แบบว่าลอยหล่อจะจัด <laughs> เออเดี๋ยวเดี๋ยวให้ผมคิดก่อนนะครับ ลอยหล่อจะจัดเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เอาได้เห็นกินเนื้อแวบๆอยู่ในตัวหนึ่งครับ อ่าทีเล็กไปตัวแล้วกันอ่าต้องโคนได้แน่ๆอยู่แล้วละชุดนี้นะครับอ่ะไปลุย <laughs> ที่ต้องเอากินเนื้อมาแข่งหน่อยเพราะว่าผมคิดว่าก็เก็บสแต็กไว้หนึ่งก่อน <laughs> เก็บไว้เลยโดนโจมตีสองไม่กลัวอยู่แล้วไม่ตายอยู่แล้วนะครับอืมที่ต้องเอามาแข่งหน่อยเพราะว่าผมกลัวกินพืชผมตายนะครับ ตายแล้วปรับนกไม่ได้ด้วยที่กลัวนะครับอืม <laughs> ถ้าฉันโจมตีสามไหนก็ตายแล้วหนึ่งสอง ผมก็สาม <laughs> โดนล็อกนี่นะ ตั้งใจอย่างนี้อยู่แล้ว <laughs> เรียบร้อยแต่เราไม่มี stack เลยนะอืม มันมีสองมันล้มเราได้แต่มันก็หมด stack นะครับ จิบหายแล้วจิบหายจัดๆเลยเราไม่มี stack ด้วยนะครับ โอ้มันยั่วยวนผมมักจะจัดเลยนะเนี่ย ตัวนี้มีเลือดเท่าไหร่อ๋อไหวสบายมือ กัดมันเลย <laughs> เงียบไม่กัดด้วยใช้มือตบแขนก็โคตรสั้นยังตบถึงนี่ <laughs> ยิงฟาร์มจริงๆมันไม่น่าเป็นไปได้ว่ะแขนก็สั้นกระจ่อยหนึ่งนะอืมเล็บก็ไม่มีด้วยโอ้มีเหมือนกันแต่ว่าเล็บ สั้นๆอ่ะ เฮ้ยไม่ตายอ่ะ รอดได้ยังไงแต่ เฮ้ยแต่กี้โจมตีมันก็ดีอะโจมตีมันก็ตายแล้วว่ะเออแล้วมันเอาเออช่างมันเถอะ <laughs> อ่ะให้มันได้โอกาสจัดการผมไปซะบ้างนะครับอืม <laughs> ใจจริงยาวทีเล็กมาเล่นนะไม่ใช่อะไรนะครับอืม มาเลย กัดให้เปิดเปิงไปเลยลูกพ่อ <laughs> งาบอืมเมาขี้ฟันแล้วก็งับเขาให้ โอ้โหถึงกระเด็นนะถึงขั้นกระเด็นเลยนะครับอืมตัวใหญ่ก็ยังกระเด็น <laughs> ชนะจนได้ฟ้าจะชนะได้นะครับ อ่ะขอพักพักเบรกแป๊บหนึ่งแล้วกัน <laughs> อ่ะเก็บเงินเก็บทองกันนะครับเพราะว่าทำไมต้องพักเบรกนะครับเพราะรู้ว่ารู้สึกเหนื่อยเลยอ่ะโอ้โห อะไรของมันวะ <laughs> แข่งเหมือนกันนะเนี่ยผมก็นึกว่าเออจะ ต้องเอาจริงเลยอ่ะพูดง่าย <laughs> แล้วต้องเผื่อยกที่สามด้วยนะครับอืมไปลุย ไหนๆก็ไหนๆแล้วมายกสุดท้ายนะครับ <laughs> โอ้โห อะไรของมึงเนี่ย <laughs> ขนน้ำมาทั้งไอ้นี่เลยทีเดียวมาทั้งบ้านเลยนะครับแต่ว่าผมก็ไม่กลัวนะครับเพราะว่าบรรดานกผมก็ พอจะสู้ได้อยู่ เดี๋ยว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  เดี๋ยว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  <laughs> อ่าผมไม่อยากใช้นกตัวสุดท้ายนะผมจะใช้ตัวนี้ก็แล้วกันนะครับแล้วก็เอาตัวนี้เทราโลดอนนะครับแล้วก็เอาตัวที่เพิ่งจะไอ้นั่นมานะครับเอาตัวสุดท้ายเดี๋ยวเอาไว้ไปตีแรงนะครับอ่าไปตีเลขโอเคลุย <laughs> ถ้าสู้ไม่ได้ก็จะเอานกตัวสุดท้ายมาใช้นะครับ ป้องกันก่อนเลยอันตรายจัดๆนะครับอืม <laughs> เอาเลยใส่เข้ามา เชี่ยตัวนี้ตัวใหญ่มากเลยนะ <laughs> แล้วตัวมันก็เป็นยังไงอะเป็นผุผุปุปุยังไงไม่รู้อะเป็นดำน้ำเต็มไปหมดเลยนะครับผมจะป้องกันหนึ่งสองเลยโอเค ยังไงตัวนี้ต้องให้เก็บ stack ให้ได้เยอะนะครับ <laughs> ไหนโจมตีฉันไม่เข้าอะสิไอ้ตาหน้ามันมีสี่แล้วนะถ้าเกิดมันมันเก็บ stack เอาไว้นะมันมีสี่ เราจะป้องป้องกันสามไปเลย มันป้องกันว่ะโอเค <laughs> ทำอะไรฉันไม่ได้หรอก โจมตีสามจริงๆด้วย งับยังอยู่โอเค โอ้ตัวเล็กแต่อ่านใจได้นะครับผมก็จะ เอ้ยเอาเล่นง่ายๆเลยเก็บ stack ไปให้หมดเลยนะครับอืม เพราะว่ามันจะโจมตียังไงก็แล้วแต่มันเลยสี่ครับอ่าโดนหลอกเลยเพราะเราป้องกันทุกตานะครับ <laughs> บอทมันก็หลอกง่ายอย่างนี้แหละครับ <laughs> แพ้ด้วยนกตัวนี้แหละพวกมึงทุกคนหนึ่งสอง อ่าแล้วก็ป้องกันหนึ่งสองแล้วก็เก็บไว้สี่ครับอืม เรียบร้อยจิกมันเทราโลดอน นี่ เทราโดนอนก็จิกไปแล้วหนึ่งตัวนะครับ <laughs> ตะโขงมาเลยไอ้ตะโขง สาม เข้าทีเดียวโอเค มันเหลือหนึ่งนะจำมาไว้นะครับหนึ่งสองสามสี่เลยอ่ะโอ้โหต้องยันสี่เลยนะครับป้องกันหนึ่งโอเค ไหวอยู่ งับ ตายซะนี่เรียบร้อย ไฮบริดตัวสุดท้ายนี่ก็น่ากลัวเหมือนกันครับดูพลังแล้วก่อน <laughs> มา วิกัสสี่เลยอ่ะไปไหมผมปะโอ้ยเหลือหนึ่งโอ้โห ฟุกสุดๆเหลือหนึ่งนะครับแต่ว่าผม stack ผมเต็มเลยนะครับ <laughs> ลาก่อน ไอตัวน้อยตัวจ้อยนี่นะ เป็นม้าน้ำที่มันโจมตีโคตรรุนแรง โอเค ชนะไปแล้ว <laughs> ในสุดผมก็ได้แล้วการ์ดแน่นอนนะครับแต่อยู่ที่ว่าผมจะเปิดได้อะไร อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เต่าขนองนะครับ <laughs> ปัด ตึ๊ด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 การ์ดการ์ด เฮ้ย เจ้าจำ <laughs> ตัวอะไรก็ได้ขอให้เป็นสีทองอะแจ๋วทั้งนั้นอะ <laughs> โอเคผมก็ได้การ์ดสีทองมาหนึ่งใบแล้วนะครับอืมเอ้า อะไรก็ lucky นะครับ เดี๋ยวฟักเลยอะไม่ต้องคิดอะไรมากเลยนะครับอืม ปึ๊บ อ่ะโอ้โหมีหลายตัวจะจัดเลยนะเนี่ย <laughs> เอาที่บ้านฟักอยู่ไหนวะเนี่ยลืมไปเลยนะครับอ่ะปึ๊บ ฟักเลยไหม หูต้องยี่ห้าแบงค์นะ แต่ฟักเลยดีฟ้าสามวันกับแปดนาที <laughs> สามวันกับแปดชั่วโมงนะครับโอ้โห ตาย แล้วเมื่อไหร่จะได้ยนโฉมเนี่ยผมมีหรือยังวะ <laughs> ไอ้ปลาไอ้ปลาหน้ากระดูกกระดูกนี่มีหรือยังวะ <laughs> ยังไม่มีนะครับผมยังไม่มีปลาหน้ากระดูกกระดูกนะครับยังเลยว่ะเออของใหม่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  <laughs> โอ้โหถึงขั้นปลดล็อกไอ้นู่นไอ้นี่เต็มไปหมดเลยนะครับอืมอ่ะยังไงผมว่าคลิปวิดีโอก็เริ่มจะยาวแล้วนะครับ ไว้เย็นๆมืดๆค่ำๆเดี๋ยวผมจะมาตีลีกให้ดูนะครับเออถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยครับฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับเออฝากกด sub ให้ผมด้วยนะแล้วก็อย่าลืมเลยนะครับกดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับคนที่กด sub แล้วนะครับเพราะว่ามันจะได้แจ้งเตือนเป็นคลิปโบแรกๆนะเวลาผมลงวิดีโอไปปุ๊บเนี่ยเพื่อนๆจะได้เห็นกันว่าเฮ้ยของพี่ป๊อปเขามาแล้วว่ะเออส่วนวันนี้ผมนายป๊อปแมนก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ฮ่าฮ่า